แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปาสิมาเอาลูกสู่เบิ่งจ้า <laughs> บ่แม่นมากินสู่เบิ่งเด้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเอาลูกสู่เบิ่งจ้า มื้อนี้สาวปาได้มีโอกาสลงมากรุงเทพฯอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ลงมานำแฟนเนาะจ้ะ เพิ่นลงมาทำงาน งานด่วนเพิ่น เพิ่นก็เลยลงมามื้อสองมื้อหนึ่ง บอกอีย่าว่าสิลงไป 2 มื้อจ้ะย่า <laughs> บอกอีย่า อีแม่บอกว่า <laughs> ห้ามไปเกิน 2 มื้อนะ ว่านะ ตูคึดฮอดหลานตู <laughs> นะ อีย่าลาวคึดฮอดหลานลาวจ้ะพี่น้อง ตอนแรกอีย่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาหลานไว้เด้พี่น้อง บัดหาไปๆมาๆ บัดสิมา อีย่าบอกว่าเอาไปซะสู เพิ่นว่า <laughs> งานเพิ่นหลายเนาะจ้ะ จักสิไปหาเงิน จักสิไปโน่นไปนี่ไปนั่นเนาะ งานลาวหลายหลาย แต่ละมื้อละเว็นจ้ะพี่น้อง แนวลาวหาเงินลาวเนาะพี่น้อง ลาวก็บ่ได้มีเวลามาเอาหลานอยู่หั่นเนาะ บัดนี้สาวปาก็เลยได้เอาลูกลงมานำจ้ะ ความวุ่นวายก็บังเกิดอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะ มาฮอดสาวปาก็สั่งมาแบบเน้นๆ จุกๆ อย่างละ 10 10 10 10 10 สงสัยพนักงานเพิ่นก็จัดมาให้แบบหนักแบบเต็มเลยจ้ะ เต็มโต๊ะโบกโกกเลยพี่น้อง สาวปาก็เอาลงไปต้มทุกอย่างที่มีในจาน <laughs> นี่จ้ะ ผักเขียวแครอทมานำหลังจ้า ยังบ่ทันกินอยู่ สาวเปียโนงอแงแล้วพี่น้อง ไคแต่ว่ามื้อนี้มีน้องสาวมานำจ้า พอได้เปลี่ยนที่กันกินน่ะนะจ้ะพี่น้อง นี่สาวปากำลังต้มจ้ะ ใส่กุ้งแบบเต็มๆเลย หม้อคือแบบบ่มีหม่องสิใส่แล้วพี่น้อง สะใจก็อยากสั่งร้านเพิ่นพิเศษอยู่ดอกเนาะพี่น้อง <laughs> ขอแบบหม้อใหญ่ๆกว่านี้ได้บ่จ้ะ แบบต้มเทื่อเดียวคือได้พร้อมกินจนอิ่มเลยนั่นนะพี่น้อง นี่จ้ะ น้องสาวก็พาลูกลงไปย่างเล่นจ้ะ เบิ่ง พอต้มสุกสาวปาก็เลยเอิ้นขึ้นมาจ้ะ เพิ่นหน้ากับหลานเพิ่นก็เอากันยองแยงยองแยงอยู่จ้ะ ได้เวลากินของสาวปาจ้า ล็อตแรกสาวปาก็ขออนุญาตกินผักก่อนเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดติดตามสาวปามาตลอดทุกคลิปสิฮู้ว่า เวลาสาวปากินบุฟเฟ่ต์ก่อนสิกิน สาวปาสิกินผักก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าเฮากินผักก่อนนี่ เฮาสิกินแบบกินบุฟเฟ่ต์ได้เยอะ แล้วก็ระบบขับถ่ายเฮามันก็สิดีนะพี่น้อง บางคนไปกินบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้อง บอกว่ากลับมาบ่เข้าห้องน้ำจั่งซั้นจั่งซี้ สาวปาก็คือจั่งบ่เคยมีเด้จ้ะ ก็คือกินผักลงไปก่อนนั่นล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่ไปหมดจานแรกจ้า คือแบบหิวข้าวแฮง แล้วก็อยากกินแฮงตี๋น้อยนี่จ้ะ นี่จานที่สองต่อมาขอเป็นเนื้อเด้อจ้ะ สูตรสาวปาคือเก่า เทน้ำจิ้มฮาดเลยพี่น้อง แล้วก็ใส่บักพริกใส่กระเทียมลงไปแบบจุกๆจ้า มานำมันเลยจ้ะพี่น้อง เอามันคักๆแน่ๆ ซ้ำมีคนเอาลูกถ่า ช่วงนี้สิเป็นน้องเด้อจ้า เอาลูกถ่า ผลัดแรกเวรแรกก็สิเป็นน้องสาวจ้า เอาเปียโนถ่าจ้า แม่มีโอกาสแม่ก็ฟ้าวยัดเอายัดเอาจ้า จักหน่อยนางก็สิงอแงคิดว่าดอกหวาพี่น้อง แต่ว่านางก็บ่ค่อยงอแงดอกพี่น้องซุมื้อนี้ เพราะว่านางจักความแน่ล่ะเนาะ นางมีตั้งแต่อยากไป อยากไป อยากไปอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ลูกผู้ใดเป็นคือลูกสาวปาบ่ มีตั้งแต่อยากไปจ้ะ นี่นั่งอยู่ซื่อๆ บ่แม่นหยัง มีแนวกินจ้า เอาข้าวโพดอ่อนต้มให้กินจ้า นี่กุ้งล็อตแรกสุกไปจ้า สาวปาก็นำกุ้งผู้เดียวเลยพี่น้อง กุ้งรอบแรกนี่บ่มีไผได้กินนำสาวปาเลยจ้า สาวปานำผู้เดียวหิวคักหิวแน่ ช่วงนี้แฟนเพิ่นก็นำคือกันจ้า เพิ่นก็ฟ้าวกินเนาะจ้า เพราะว่าผลัดต่อไปก็สิแม่นเพิ่นเอาลูกหั้นนะพี่น้อง <laughs> เฮามากินตี๋น้อยเพิ่นจับเวลาเนาะจ้า 2 ชั่วโมงน่ะนะพี่น้อง ก็เลยต้องฟ้าวกินฟ้าวเร่ง ย้านบ่อิ่ม สิไปแบบนั่งชิลๆ ชิคๆ ก็บ่ได้น่ะนะพี่น้อง เราต้องแข่งขันกับเวลาเด้ <laughs> ย้านตั้งแต่บ่อิ่ม ย้านตั้งแต่บ่คุ้มเนาะพี่น้องจ้า นี่ผลัดต่อไปก็เป็นพ่อเอาจ้า เอ็นดูในความอีพ่ออยากก็อยากกินก็อยากกิน แต่ว่าลาวก็กินแน่แล้วล่ะพี่น้อง ลาวก็มาเปลี่ยนน้องเอาลูกจ้า ระหว่างที่ต้มปลาหมึกอยู่เนาะจ้า สาวปาก็เลยเปลี่ยนผลัดเอาลูกเด้อจ้า บัดนี้เปลี่ยนเอาสาวเปียโนแล้วจ้า สาวเปียโนก็ได้ต้มข้าวโพดจ้า <laughs> มาป้อนแม่ จอบตั้งแต่สิย่างลงจากเก้าอี้แล้วก็สิย่างไปเล่นนำเขาเจ้าแหมพี่น้อง จะแม่นลาวบ่ย้านผู้ใดจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋า จัดไปอีกจ้า ปลาหมึกนี่ต้องลวกบ่โดนเด้พี่น้อง ส่วนตัวสาวปา สาวปาสิแบบนับ 1 ถึง 10 15 จั่งซี้เนาะจ้ะ มันจะออกหวานๆ กรุบๆ แหน่จักหน่อย แต่ว่าอันนี้น้องสาวจะบ่กินนำเลยจ้ะ เพราะว่า <laughs> นางบอกว่ามันบ่สุกเด้อเอื้อย เอื้อยกินเลย หนูเป็นจักกะดือยปาก เพิ่นว่า <laughs> นางบ่กล้าหย่ำ นางว่ามันบ่สุก นางว่ามันเป็นเละๆ สาวปาละมักแบบนี้เนาะพี่น้อง มีพี่น้องผู้ใดมักกินแบบสาวปาบ่จ้ะ กินแบบบ่ค่อยสุกปานใด มันสิหวานๆ แหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ไผกินแบบสาวปาก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้ะ ว่ามันแซ่บคือสาวปากินบ่เนาะพี่น้อง ล็อตต่อไปลงไปอีกจ้า มามื้อนี้กินบ่ค่อยได้หลายเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจับเวลานำเนาะ แต่ว่าสาวปาก็สั่งมาสองชุดนี่จ้ะ ชุดที่สองก็สั่งมา แต่ว่าก็ลืมถ่ายตอนสั่งมา ก็สิประมาณส่ำกันกับชุดแรกนั่นล่ะจ้ะ ชุดสองนี่ สาวปาก็ตักกุ้งขึ้นไป ขออนุญาตลวกตับจ้ะพี่น้อง ระหว่างรอตับสุกเนาะจ้ะ เฮาก็จะไปเอาน้ำกันกับสาวเปียโนจ้ะ พาลาวย่างเลาะแหน่จักหน่อยพู้น ลาวแฮปปี้คือหยัง ถ้าได้ออกจากโต๊ะ ได้เรื่องเลยล่ะจ้ะ บัดนี้บ่อยากมา อยากเล่นเครื่องกดน้ำแข็งเพิ่นเบิ่ง พาย่างมาก็นั่ง มีตั้งแต่นั่งจอบแต่สิไห้ จนได้พาย่างออกไปเล่นทางนอกพี่น้อง กลับมาตับสุกพอดีจ้า จ้วงมันขึ้นเลยพี่น้อง อู้ย เต็มจานโบกโกก เทน้ำจิ้มลงไปคือเก่าพี่น้อง สูตรสาวปลาต้องเทน้ำจิ้มราดจ้ะ แล้วก็ยัดเอายัดเอาจ้ะ ตอนนี้คือน้องสาวเริ่มอิ่มแล้วเด้จ้ะ น้องสาวถามว่า เอื้อย เอื้อยอิ่มไป สาวปลาบอกว่า บ่ บ่คันอิ่ม บ่คันปานใดว่าหนู เอื้อยว่าจั่งซี้ โอ้ย น้องสาวว่า มาเงิดแท้เด้ คือกินหลายคักหลายแน่แท้ ก็บ่หลายเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันคาตั้งแต่เอาลูกแน่เนาะพี่น้อง มันบ่ได้กินแบบเต็มที่ อีย่าบ่มานะ ป๊าด คิดฮอดย่าเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ขาดไม่ได้ก็ชีสนี่แหละจ้ะ เอาเนื้อจุ่มลงไป ชีสจืดๆ นี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะมันฟินหม่องนี่ล่ะจ้ะ คือเนื้อมันละมุนมันหอม โอ้ย แซ่บก็แซ่บนำชีสนี่ล่ะพี่น้อง มันฟินมาก กินไปกินมาสาวเปียโนลาวก็เริ่มงอแงจักหน่อยจ้ะ สงสัยนางก็สิหิวคือกันจ้ะ ขออนุญาตพักเบรกพี่น้อง พักเบรกเอานมให้ลูกกินจ้า <laughs> นี่ล่ะเนาะพี่น้อง วิถีแม่ลูกอ่อนก็สู้กันไปจ้ะ แผนกแกะกุ้งก็แกะจ้ะ สาวปลาก็เทิงกินเทิงอุ้มลูกจ้า ตอนนี้ก็ให้น้องเคลียร์ของน้องให้มันเบิด แต่ว่าสาวปลาก็บ่คันอิ่มปานใด เวลาก็สิเบิดพอเวลาพี่น้อง ก็เลยว่า โอ๊ย บ่สั่งมาอีกดอก กินส่ำนี่ล่ะ มื้อนี้ก็บ่คุ้มปานใดเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ แฟนเพิ่นแกะกุ้งให้แล้วพอดี เพิ่นก็ไปเอาลูกเด้บัดนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็คือไปต่อบ่ได้แล้วจ้ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลามันหมดแล้วจ้า ปี้ลาวก็มาเอาลูกถ่าอยู่รถพี้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนเด้อจ้า